ค่ำคืนนี้เสียงฝนพรำแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบปลอบโยนหัวใจที่อ่อนล้า แสงไฟถนนลอดผ่านบานเกล็ดมุ้งลวด สะท้อนละอองฝนเป็นประกายระยิบระยับตา แสงไฟหน้ารถจากถนนไกลๆเคลื่อนผ่านมาเงียบงัน ลมพัดเข้ามาเป็นระยะ พาไอเย็นของสายฝนแทรกซึมเข้ามาถึงปลายจิต ปลอบประโลมหัวใจนักเดินทาง ให้ได้พักหายใจ ค่ำคืนแบบนี้ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ แค่ได้นั่งนิ่งๆ ฟังเสียงธรรมชาติ ฟังเสียงลมหายใจตัวเอง ชั่วขณะเดียวเหมือนได้ชำระฝุ่นความคิดที่ค้างคาในใจมาเนิ่นนาน ทุกความกังวล ทุกแผนการในวันพรุ่งนี้ ถูกพักวางชั่วคราว บางทีการได้อยู่กับความเงียบ ได้มองแสงไฟผ่านม่านฝน และฟังเสียงหัวใจตัวเอง ก็เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ที่ใครหลายคนโหยหา ค่ำคืนที่ไม่จำเป็นต้องมีความสมบูรณ์พร้อม แค่มีสายฝนที่โปรยปราย แสงฟ้าแลบสว่างไหวเป็นจังหวะ ลมที่พัดมาบอกให้เราหายใจก็พอแล้ว นี่แหละความเงียบง่ายที่เต็มเปี่ยมด้วยความหมาย บางครั้ง แค่ยอมรับว่าตัวเราเองยังต้องการพัก ยังต้องการใคร่ครวญ ยังต้องการโอบกอดหัวใจตัวเองให้แนบชิดก็เพียงพอแล้ว คืนนี้ ฉันเลือกนั่งตรงนี้ ให้ฝนพรำพัดผ่าน ให้ความเงียบอันล้ำค่า ค่อยๆซึมลึก เข้ามาจนทุกลมหายใจเต็มไปด้วยการปล่อยวาง ค่ำคืนฝนพรำ ฉันได้นั่งนิ่งอยู่กับความเงียบ และเสียงลมหายใจตัวเอง ทุกแสง ทุกละอองฝน ทุกเสียงลม ต่างคอยเตือนให้ฉันรู้ว่า ชีวิตไม่ได้ต้องเร่งรีบไปเสียทุกวัน บางคืน แค่ได้ยอมรับความอ่อนล้า ปล่อยให้ธรรมชาติบรรเลงบทเพลงบำบัดใจก็เพียงพอแล้ว คืนนี้ฉันขออยู่ตรงนี้กับสายฝนความเงียบ และลมหายใจที่เบิกบาน แล้วคุณล่ะ พร้อมจะอยู่กับหัวใจตัวเองสักคืนหรือยัง ถ้าคุณชอบพลังเรียบง่ายแบบนี้ ฝากกดติดตามและแบ่งปันความสงบให้เพื่อนๆ ได้มาสัมผัสด้วยกันนะครับ และหากคลิปนี้พอจะทำให้คุณยิ้มได้เบาๆสักครู่ อย่าลืมกดติดตามช่อง KIVILIFE ลมหายใจอิสระ ไว้เป็นเพื่อนร่วมทางกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า กับเสี้ยวธรรมชาติเสียงลมหายใจ และจังหวะชีวิตที่เดินไปอย่างไม่เร่งรีบครับ KIVILIFE ลมหายใจอิสระ